ไปที่เชียงใหม่ฮะรถคันนี้ขนกะหล่ำปลีฮะคุณผู้ชมฮะแต่ตำรวจนั้นนะถึงขนาดบอกหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ทำไมต้องหยุดไปดูคลิปเลยครับ
เปิดไฟฉุกเฉินเปิดไฟฉุกเฉิน เอามาเรื่อยเอามาเรื่อยเอามาเรื่อย เอามาเรื่อย
มันเปิดไฟฉุกเฉินแล้วเปิดไฟฉุกเฉินแล้ว เปิดไฟฉุกเฉินแล้ว
เอามาเบรกอัดอัด ไป
อัดอัดลุกเข้าไปลุก ลุกอัดลุกอัดอัดลุกอัด
อัด
ถ้าขนกระหล่ำปลีมาเฉยๆคงไม่มีตำรวจมาเยอะขนาดนี้หรอกครับแต่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะตำรวจต้องล้อมหน้าล้อมหลังปิดท้ายปิดหัวเลยเพราะกระบะคันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ขนยาเสพติดฮะอย่างที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละฮะนี่เป็นช่วงที่ตำรวจสภ.ช้างเผือกที่เชียงใหม่ครับ ต้องไล่ล่ารถขนกระหล่ำปลีคันนี้หลังจากได้รับแจ้งว่ามีรถของกลุ่มเครือข่ายลำเลียงยาเสพติดมุ่งหน้าเข้ามาที่ตัวเมืองเชียงใหม่ครับโดยรถคันต้องสงสัยคันนี้ขับมาตามถนนสายโชตนาแล้วสกัดจับได้บริเวณก่อนถึงทางแยก ข่วงสิงห์ครับ ถามว่าจะขนยามาคุณผู้ชมจะขนยามาเฉยๆคงไม่ได้ฮะก็ต้องตบตาเจ้าหน้าที่ด้วยการนี่ฮะขนกระหล่ำปลีมาเต็มคันรถเลยสุดท้ายก็คุมตัวฮะ คนขับฮะบอกยกมือขึ้นยกมือขึ้นชื่อว่านายบุ้งก่ออายุยี่สิบปีเป็นชาวไทยใหญ่ในอำเภอเชียงดาวครับจากการตรวจค้นนี่ฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โห ชีช้ำกระหล่ำปลีฮะคุณผู้ชมฮะ ไม่ใช่กระหล่ำปลีฮะเพราะไปเจอฮะสิ่งที่ซ่อนในกระหล่ำปลีคือยาบ้าหกล้านเม็ดมีไอซ์อีกสามสิบกิโลกรัมครับผมซึ่งตัวของนายบุ้งก่อรับสารภาพครับบอกว่ารับจ้างมาจากนายสมศักดิ์อีกทีหนึ่งให้ลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนไทยฝั่งอำเภอเวียงแหจังหวัดเชียงใหม่ไปส่งให้กับเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับส่วนยาบ้ารายนี้เป็นของเครือข่ายนายวีระซึ่งเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่หลบหนีอยู่ในเขตประเทศเพื่อนบ้านครับซึ่งจริงๆแล้วตำรวจเองก็บอกว่าติดตามพฤติกรรมของเครือข่ายนี้มานานแล้วและกำลังขยายผลออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับผมอ่ะใครมีเบาะแสเรื่องยาเสพติดอย่างไรก็ต้องแจ้งตำรวจนะแล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้รัฐบาลเองหรือผบตรท่านใหม่ก็บอกว่ากำลังจะปราบปรามยาเสพติดเพราะว่ามันระบาดเหลือเกินนะตอนนี้